بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์เตาฟีกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จงมีแด่ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่าน ท่านพี่น้องครับ อายะห์กุรอานที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ทรงใช้เราเนี่ย มีมาก แต่วันนี้ขออนุญาตนำเสนอ อายะห์หนึ่งที่พระองค์ทรงกล่าวว่ายะอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮะฮักกะตุกอติฮ์ วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน ผู้ศรัทธาทั้งหลาย ผู้ที่มีอีหม่านแล้ว พี่น้องมุสลิมพี่น้องมุมิน อิตตะกุลลอฮ์จงมีตักวา มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ตักวานั่นก็คือการทำตามในสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลใช้ออกห่างไกลจากสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลห้ามทั้งในที่ได้ลับและในที่เปิดเผยฮักกอตุกอติ ชนิดของการที่เรามีตักวาอย่างแท้จริงด้วย วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนและท่านทั้งหลายนั้นอย่าตาย จนกว่าพวกท่านทั้งหลายนั้นจะมีสภาพที่เป็นไรก่อน มุสลิมูน วันนี้เราเป็นมุสลิมหรือยัง ถ้าถามแบบนี้ท่านพี่น้องอาจจะบอกว่า ภาษาเด็กนักเรียนรุ่นใหม่เขาบอกแรง ถามว่าแรงไหม ไม่ใช่แรง แต่เป็นการเตือนสติแบบให้คิดว่า วันนี้คุณเป็นมุสลิมพันธุ์แท้ วันนี้คุณเป็นมุสลิมเลือดร้อยหรือเปล่า ถามว่าทำไมถึงเป็นมุสลิมพันธุ์แท้หรือว่ามุสลิมที่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่ เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวว่าอัฟฎอลุลมุสลิมีนะอิสลามัน มุสลิมที่ประเสริฐมุสลิมที่เป็น มุสลิมที่สมบูรณ์เนี่ย มันซะลิมันมุสลิมูนะมิลลิซานิฮิวะยะดีฮิ มุสลิมคนนั้นที่ว่าสมบูรณ์ ใช้คำใหม่ก็คือในปัจจุบันก็คือท่านพี่น้องคือมุสลิมพันธุ์แท้เนี่ย จะต้องเป็นบุคคลที่ทำให้มุสลิมที่อยู่รอบข้างเขาเนี่ย หรือบุคคลที่เป็นมุสลิมที่เขาได้รู้จักเนี่ย ปลอดภัยจากคำพูดและการกระทำ ผมจึงถามว่าวันนี้นะท่านพี่น้องครับ เราเป็นมุสลิมเลือดร้อยกันหรือยัง เราคงจะไม่ได้ถูกจารึกไว้ในบัตรประชาชนว่านับถือศาสนาอิสลาม เราคงจะไม่ได้ภูมิใจกับการที่จะเดินไปบอกว่าใส่หมวกแล้วเป็นมุสลิม เราคงจะภูมิใจไม่ได้หรอกกับการมีหนวดมีเคราแล้วบอกว่าฉันเป็นมุสลิม แต่คนที่อยู่ รอบข้างคนที่เป็นมุสลิมที่อยู่ในสังคมเดียวกับเรา ยังถูกลิ้นและการกระทำของเราเนี่ย ว่ากล่าวต่างๆฉะนั้นสิ่งที่มันจะเป็นปัญหา สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเรา สิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้กล่าวไว้ว่าเป็นมุฮัรรอมัตมุฮัรรอมะตานบิบิจติมะบิบิมุฮัรรอมะตานก็คือว่าเป็นสิ่งที่เป็นข้อต้องห้ามหรือเป็นของฮาราม อิจมะ ด้วยกับอะไรครับ ของอุลามะเลย อายะกุรอานพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ทรงกล่าวว่าลายักตับบะอดุกุมบะอฎอ คนจะต้องไม่มีการใดไม่มีการนินทาซึ่งกันและกัน เนี่ยคือเป็นมติของอุลามะไม่มีคณะไหนไม่มีทัศนะไหนหรอกที่บอกว่าการนินทาเป็นของที่อนุญาต นอกจากว่ามันจะมีข้อยกเว้นอยู่ในเรื่องของการที่อะไรเป็นการเรียนเป็นการศึกษา ดังนั้น การที่เรามีการนินทากัน เราก็มาดูว่าคำว่านินทาเนี่ย อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือนะมีมะ การทำให้เกิดความวุ่นวายในสังคม คำว่านะมีมะเนี่ยท่านพี่น้องครับกับคำว่ากีบะ นักวิชาการเนี่ยเขาได้คำนิยามซึ่งท่านอิหม่ามนะวะวีเราะฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ย ท่านให้คำนิยามคำว่า กีบะก็คือการนินทาเนี่ยก็คือซิกรุกาลินซานบิมาฟีมิมายักรอฮุ การที่ มนุษย์เนี่ย ท่านมนุษย์ไปกล่าวถึงลักษณะของมนุษย์อีกคนหนึ่งเนี่ย ในสิ่งที่เขาไม่พึงปรารถนา ในสิ่งที่เขารังเกียจ ในสิ่งที่เขาไม่อยากได้ยิน ก็คือว่าถ้าผมเนี่ยไปพูดถึงในกอคนหนึ่งหรือในกอคนหนึ่งมาพูดถึงผมและฟังแล้วเนี่ยเช่นสมมุติขออนุญาตนะครับท่านพี่น้องครับพวกเราเวลาสมมุติว่าชื่อฮัสซัน เราก็จะบอกว่าฮัสซันในหมู่บ้านเรามีฮัสซันคนลักษณะที่ตัวดำ ตัวเตี้ยตัวอ้วนเราก็จะเรียกซันอ้วนซันขาวซันเป๋ ถามว่าคนที่เขาได้ยินเป็นเจ้าของชื่อเนี่ยเขาภูมิใจไหมเขาพอใจไหม มันคงจะต้องบอกว่า เราคงจะต้องมาเริ่มต้นใหม่กับการที่จะเรียกชื่อ เขาชื่อฮัสซันก็เรียกเขาฮัสซันให้เต็มเขาชื่อมุฮัมมัดก็เรียกมุฮัมมัดให้เต็ม บ้านเราชอบบอกว่าเวลาตั้งชื่อแล้วก็ชื่อเพราะขนาดไหนก็เรียกกันคำสุดท้าย ฉะนั้นคำว่ากีบานะท่านพี่น้องนะเอ่ยกล่าวถึงคนอื่นเนี่ยในสิ่งที่เขาไม่พอใจสาวะออนกานะฟีบาดานี กล่าวถึงลักษณะเรือนร่างของเขา ดำขาวอ้วนเอาดีนี่ศาสนาของเขา เข่ง พูดดีศาสนาแต่ลูกเมียไม่ดี พูดดี ผู้หญิงคนนี้ดีแต่ว่าหัวไม่คุมหรือคุมแล้วไม่ดีคือเราน่ะไปเอาเรื่องของคนอื่นมา เอาดุนยาหูหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของดุนยา เราไปกินข้าวบนโต๊ะด้วยกันแล้วเสร็จแล้วคนคนเนี้ยเขาก็ชอบเขาก็กินเยอะ เราก็บอก เวลาเขากลับไปแล้วเราก็บอกเพิ่งเกิดมาเคยเจอเพิ่งเจอคนพันเนี้ยกินอะไรดูมูมามกินอะไรเหมือนคนตะกะ ก็เขากินเขาชอบเขาอร่อยเขาก็กินเยอะเอานับซีเอาคอนกีเอามาลีเอาวาลีดีเอาซาวยีเอากอยริซาลิก มิมมายะตะอัลลักุซาวาอุนซะกรตะฮูบิลัฟซิกะเอากิตาบิกะเอารอมัซตะเอาอัชรตะอิลัย คือท่านไปกล่าวถึงคนคนหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของตัวเขาในเรื่องของการสร้างที่อัลลอฮ์สร้างมาจากตัวเขากับตัวเขาเนี่ยนะหรือแม้กระทั่งผู้กำเนิดเขาหรือ ลูกๆของเขาหรืออื่นจากทั้งหมดที่กล่าวมาแต่เกี่ยวข้องกับคนคนนั้นเนี่ย ท่านจะใช้การพูดท่านจะใช้การเขียนท่านจะใช้การอะไรครับ การชี้หรือทำสัญลักษณ์ ถ้าสัญลักษณ์แบบนี้ก็คืออะไรครับไม่ดี หรือถ้าหากว่าสัญลักษณ์ของคนอาหรับเวลาถ้าบอกคนขี้เหนียวท่านพี่น้องเขาทำกันอย่างนี้ เอานิ้วไว้ท้ายนี่แล้วก็บอกว่าถามว่ามุฮัมมัดเป็นไง มุฮัมมัดเพื่อนเราเนี่ย นี่เลย แบบเนี้ยท่านพี่น้องนั่นก็คือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่เรากำลังบอกว่ามุฮัมมัดเป็นคนขี้เหนียวแต่เขาไม่ได้อยู่กับเรา แล้วเราก็บอกเขาขี้เหนียวแต่เวลาอยู่กับเขาเราไม่พูด นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อะไรฮารอมุนบาป แล้วถามว่าพี่น้องในสังคมเราเนี่ยนะ จะเป็นสภากาแฟ ที่ร้านน้ำชา จะเป็นสภากาแฟที่อยู่ในบาแลจะเป็นกาแฟสภากาแฟที่อยู่ข้างๆมัสยิด ถ้ามันเกินกันสองคนขึ้นไปท่านพี่น้องสามคนสี่คนห้าคนน่ะ เกือบร้อยสภากาแฟแล้วท่านพี่น้องครับขออนุญาตนะถ้าตั้งวงกันเมื่อไหร่เนี่ยมันต้องมีเรื่องของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรครับผู้นำสูงสุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรประธาน หรือจะเป็นเรื่องของใครผมจึงบอกว่า เวลาเราพูดถึงเรื่องของคนอื่นเรากำลังเอาบุญไปให้เขาเอาบาปมาเรากำลังไล่น้ำดีออกจากตัวเราแล้วเรากำลังน้ำขุ่นเข้ามาหาตัวเราเอาบุญไปให้เขาเราบาปเอาบาปมากันท่านรู้หรือไม่ รู้บางคนบอกรู้ บางคนบอก ไม่อยากจะพูดแล้วท่านพี่น้องครับ เวลาไปเห็นแล้วแล้วก็บอกว่ากันนั่นแหละคนมีความรู้กันทั้งนั้นแหละที่พูดกันนะสังคมมันถึงได้วุ่นวายไง ขอโทษนะท่านพี่น้องนะแม้กระทั่งที่มักกะกับมะดีนะห์คนไปตามฮัจญ์เวลาจับกลุ่มก็ได้ก็ไม่ได้อะไรแล้ว คุยกันเรื่องพวกนี้แหละ แล้วก็ว่าคนนั้นละว่าคนนี้แหละ มันจะเป็นการดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับคำสอนของอิสลามได้อย่างไร เรายังมีความสุขเรายังมีความเมามันอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ย มันจึงเป็นเรื่องที่บอกว่านั่นคือรีบะห์ที่มันเกิดขึ้นในสังคมเรา แล้วคำว่านามีมาก็คือนักลุกะลามินนัสบะลูฮุมอิลาบะอดินอะลาจิฮะติลอิฟซาด การที่ท่านนำเสนอเนี่ยการที่ท่านถ่ายทอดคำพูดของมนุษย์เนี่ยนะ กลุ่มหนึ่งไปสู่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเอาของอีกคนหนึ่งไปให้อีกคนหนึ่งฟัง ในเชิงของเรื่องของการเสียหาย ในกอคนเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิด แต่เพียงว่าในกอคนเนี่ยเป็นคนจน หรือโต๊ะครูคนเนี่ยเป็นคนที่อะไรครับไม่ถูกกับอิหมัมแต่อิหมัมเป็นคนรวยมีอำนาจมีบารมีแต่โต๊ะครูคนเนี่ยเป็นครูที่สอนอัลกุรอานแต่เป็นคนจน แต่เสร็จแล้ว คนที่เป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นอิหมัมหรือจะเป็นประธานชุมชนแล้วก็ไม่ชอบกับครูที่สอนอัลกุรอานเล็กๆคนเนี้ยคนหนึ่งเนี่ย สุดท้ายก็อะไรหาวิธีใดก็ได้กับการที่จะบอกว่าฉันไม่ชอบคนนี้ จะด้วยสาเหตุใดๆก็ตาม แล้วก็บังเอิญมีคนที่อะไรครับไม่ชอบมาพากลด้วย ก็ไปยุแย่ตะแคงรั่ว กับผู้นำ คนนี้เป็นคนอย่างนี้คนนี้เป็นคนอย่างนี้คนนี้เป็นคนอย่างนี้ท่านพี่น้อง นั่นแหละคนที่เอาเรื่องต่างๆจาก ตัวครูเนี่ยทั้งๆที่ไม่ใช่แต่ไปเล่าให้กับคนอื่นฟังเนี่ยทำให้สังคมตรงนั้นเกิดความอะไรครับวุ่นวาย คนคนนั้นแหละกำลังเรียกได้ชื่อว่าเป็นคนนำมาม ก็คือเป็นคนที่ยุแย่ให้เกิดความวุ่นวายในสังคมคนพันนี้นะท่านพี่น้องลายะดะคุลุนญันนะตะนำมาหมด ท่านนบีทรงกล่าวว่าคนที่ยุแย่ให้เกิดความวุ่นวายในสังคมเนี่ยคนคนนี้ไม่ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าวัลยาซุบิลละห์ และในสังคมของเราเนี่ยท่านพี่น้องถามว่ามีไหม ท่านจะอยู่เหนือสุดท่านจะอยู่ใต้สุดท่านจะอยู่อีสานท่านจะอยู่ตรงไหนก็ตาม ความอิจฉาริษยามีทุกที่ แล้วความอิจฉาริษยานี่แหละถ้ามีอำนาจมีเงินมีพวกพ้องมีกลุ่มชนที่ใหญ่โตกว่าก็รังแกคนที่เล็กๆกว่า คนที่จะถูกรังแกมากที่สุดท่านพี่น้องไปดูได้กับทุกสังคมแหละ ตั้งแต่เล็กมาแล้วที่ผมเห็นมาเนี่ยคนที่สอนอัลกุรอานเนี่ยจะเป็นคนที่ถูกรังแกมากที่สุดทั้งทั้งที่เขาเนี่ยคือผู้ที่เสียสละกับการที่จะพาลูกของท่านอ่านกุรอานได้รอดปลอดภัยจากไฟนรก เพราะถ้าอ่านอัลกุรอานได้ก็คือไปละหมาดอ่านกุรอานอ่านฟาติฮะห์อ่านตะชาฮุดถูก แต่คนที่สอนอัลกุรอานเกือบทุกมัสยิดแล้วท่านพี่น้องครับเกือบทุกโรงเรียนเกือบทุกบาแลเกือบทุกกำปงอ่ะจะไม่ค่อยความสำคัญ แต่คนที่จะได้รับความสำคัญก็คือคนที่เป็นด็อกเตอร์คนที่เป็นอาจารย์ แต่คนที่เป็นครูเล็กๆสอนอัลกุรอานเนี่ย เหมือนกับอะไรครับเส้นผม บังอยู่ ดังนั้น เมื่อเราเป็นมุสลิมแล้วที่ผมยกอายะกุรอานข้างต้นว่าให้เป็นมุสลิมแบบชนิดที่มีตักวา แล้วเราก็จะต้องเป็นบุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นมุสลิมพันธุ์แท้ ก็คือให้ความสำคัญ โดยที่จะไม่ทำให้ปากของเราเนี่ยไปกล่าวร้ายคนอื่นและการกระทำของเราก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น แต่ถ้าในสังคมของเราเช่น ถ้าตัวเรานั่งอยู่ในกลุ่มใดก็ตามแล้วมีการพูดคุยถึงคนอื่นในเชิงลบ แล้วก็ไม่เป็นจริงเหมือนกับที่เรารู้นะท่านพี่น้องเราบอกว่าขอโทษ ถ้าหากว่าจะพูดถึงของคนอื่นเดี๋ยวเราเชิญเข้ามาแล้วค่อยพูดซึ่งหน้ากัน ถ้าประชุมใดก็ตามที่ใดก็ตามหรือว่าวงกาแฟใดก็ตามที่มีการพาดพิงถึงคนที่ต่อที่สามเนี่ยนะท่านพี่น้องเดี๋ยวรอเข้ามาก่อนแล้วคุยกัน มันจะได้ไม่เป็นการนินทามันจะได้ไม่เป็นการนมีมา แต่เวลามาชนหน้ากันแล้วก็เสร็จแล้วคนละอย่างหรือแม้กระทั่งว่านักวิชาการวิทยากรผู้รู้ในสังคมเราก็เหมือนกันโดน เวลาต่อหน้าไม่พูดจับมือสลามเลยซ้ำไปดีกอดหอมแต่เวลาลับหลังไอ้คนนี้มันอย่างนี้คนนี้มันอย่างนี้ แล้วถามว่าท่านพี่น้องสังคมของเรามันจะมีบรอกัตตรงไหน เพราะเราเป็นคนที่ทำให้ฟิตนะห์เป็นคนที่ทำให้บาปเนี่ยมันอยู่ในสังคมเรา เวลาสังคมคำว่านามีมามันก็เป็นบาปแรงอยู่แล้วคำว่ากีบ้ามันก็เป็นบาปที่แรงทั้งนินทาและการทำให้เกิดความวุ่นวายในสังคมเนี่ยมันเป็นบาปที่ใหญ่และรุนแรงมาก แล้วเสร็จแล้วเราก็ปล่อย เวลาคนว่าคนอื่นดีเราฟังด้วยแล้วเราก็เป็นคนเริ่มต้นเป็นแล้วสุบินแล้วนะท่านพี่น้อง ถามว่าบรอกัตมันจะเกิดขึ้นอย่างไรล่ะในวงประชุมนะ หรือมันจะเกิดขึ้นอย่างไรล่ะกับการที่เรานั่งคุยกันอยู่นะ บางคนยังไม่ละเว้นด้วยซ้ำในมัสยิดก็ยังเอ่ยชื่อของคนอื่นด้วยซ้ำไป วิธีแก้ ดีที่สุดก็คือว่า ถ้าเรานั่งในมัสยิดอย่าไปคุยเรื่องอะไรเลย อ่านกุรอานเดินไปสิเกตสลามก็ไม่ต้องไปสลามหรอกมัสยิดนะเดินเข้าไปละหมาดเลยตะฮิยะตุลมัสยิดคือการสลามทักทายกับอัลลอฮ์ เป็นคนแรก มันไม่ใช่สลามหรอกแต่เป็นการแสดงออกถึงความเคารพและความรักกับอัลลอฮ์ในการที่จะปฏิบัติละหมาดนั้นก่อน แล้วเสร็จแล้วก็นั่งซิกเกตอ่านกุรอานไปเลยครับไม่ใช่อยู่ในมัสยิดแล้วไปคุยเรื่องของคนอื่นแล้วไปวิจารณ์คนอื่นไปสร้างความวุ่นวายไปชวนยุแย่โดยซ้ำไป นี่คือสิ่งที่ขออนุญาตเตือนตัวผมและพี่น้องผู้ศรัทธาว่าเราคงจะต้องให้เรื่องของคนอื่นเนี่ยอย่าหลุดออกจากปากเรา กับการที่จะใส่ร้ายแล้วทำให้สังคมวุ่นวายด้วยเถิดวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน